สารดี มีประเด็น ใส่ใจสังคม News Two
เราไปกันที่จังหวัดชลบุรีนะครับ เริ่มแล้วกิจกรรมน้อมเกล้าถวายปลาตะกากแห้งปลาทูเค็มและอาหารทะเลที่มีสารไอโอดีนครั้งที่ สามสิบ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า พลตรีไพฑูรย์เสงเจริญรองผู้บัญชาการทัพเรือภาคที่หนึ่งเป็นผู้แทนทัพเรือภาคที่หนึ่งเดินทางไปเยี่ยมพบปะกลุ่มสมาคมการประมงในพื้นที่ภาคกลางและภาคใต้ได้แก่สมาคมประมงในจังหวัดสมุทรปราการ สมุทรสาคร สมุทรสงคราม เพชรบุรี ประจวบ ชุมพร และองค์การสะพานปลากรุงเทพ เพื่อสนับ เพื่อสรุปผลการดำเนินกิจกรรมในปีที่ผ่านมา และเรียนเชิญสมาคมประมงจังหวัดต่างๆเข้าร่วมกิจกรรมน้อมเกล้าในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ซึ่งนับเป็นครั้งที่ สามสิบ ของกิจกรรม เพื่อสืบสานพระราชปณิธานของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตรในการพระราชทานอาหารทะเลที่มีสารไอโอดีนให้แก่เด็กและประชาชนในพื้นที่ห่างไกล ภาคเหนือและภาคตะวันออกเฉียงเหนือ โดยพระราชทานให้แก่เด็กในโครงการพัฒนาเด็กและเยาวชนในถิ่นทุรกันดาร เพื่อแก้ไขปัญหาโรคขาดสารไอโอดีนคอพอก รวมทั้งเรียนเชิญผู้แทนจากสมาคมประมงต่างๆเข้าร่วมประชุมใหญ่เพื่อเตรียมการจัดกิจกรรมใน สิบเก้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ณ โรงแรม ซีพาราไดซ์ อำเภอสัตหีบ จังหวัดชลบุรี โดยหลังจากนี้ยังคงมีแผนการเดินทางไปเยี่ยมพบปะเชิญชวนหน่วยงานและสมาคมประมงจังหวัดต่างๆในพื้นที่ภาคตะวันออกระหว่างวันที่ ยี่สิบแปดถึงยี่สิบเก้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้อีกด้วย